I pray that it will come. But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started and you place it me.
With little to say, I get lost when you're in my way. Stand by.
กราบสวัสดีเพื่อนๆผมเอกคุ้งวันนี้ผมมาสอนใช้ Mine-imator นะครับ ชุบชุบ เนี่ย โอเค เบื้องต้นอ่ะ อันเนี้ย แต่จะทำคลิปไว้ อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่ง เบื้องต้นในการขยับ เนี่ย ชอบทำแบบนี้มากกว่า ชุบ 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 อ่ะ อันแรกก็ตัว ขยับ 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 ชุบ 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 ตัว แล้วก็ตรงนี้ก็ขา ชุบ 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 ขาซ้าย ขาขวา ตัว หัว แล้วก็ แขนซ้าย แขนขวานะครับ ขั้นแรกก็ เนี่ย มีที่ใส่พื้นที่ item บล็อก chest camera camera ก็คืออย่างเงี้ย ชึบ ชึบ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็คือการกดก็เป็นอย่างเงี้ย ชึบ ลบไปก่อน ก็ เราก็ต้องทำ แบบเอาแบบ ง่ายๆ ง่ายๆก็ต้อง ตรงนี้ครับ นี่ แบบเดินแบบง่าย ง่ายๆ แบบเราจะทำเอง เนี่ย เอาทีละสิบ ทีละสิบนะครับ ง่ายก็ อย่างนี้ ต้องกดอย่างนี้ไว้ตลอดนะครับ ผมชอบกดอะ หรือไม่กดก็ได้ หรือคุณจะทำอย่างเงี้ย กั้นไว้อะ แต่ผมชอบกดมากกว่า มันเหมือนอย่างเงี้ย มือ เอา เอาแบบ เออ อย่างเงี้ย เอาเป็นหัวล็อกแล้วกัน สองสอง ก็มายี่สิบ เออหัวชาวร็อก ตรงนี้ก็อีก อันนี้ก็ต้องลบนะครับ แล้วก็ได้เป็นอย่างนี้ชึบชึบ แล้วก็ ควบ Control C นะครับ ถ้าจะทำอย่างเงี้ย เนี่ยมาเลยชึบ แล้วก็มันจะได้อย่างเงี้ยชึบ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  Control C Control C Copy Control V วาง ชึบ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  เอ้ยเดี๋ยว โอเคมาต่อกัน เย่ เนี่ยชุบชุบ ปือปือปือหัวชาวร็อก เนี่ยแล้ว ถ้าจะ จะจะทำแบบเอาแมปใส่นะครับ ถ้าใครเล่นในเนี้ย ใน TLauncher ที่ผมสอนโหลดไปก็ไม่ได้ต้อง AppData อย่างเงี้ย AppData แล้วผมเดี๋ยวผมลองใส่ เอาในได้ ในในนี้ผมนี่แหละ เดี๋ยว ชึบ ชึบชึบ ปึ๊บ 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 ปึ๊บนี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ซึบ โอเค เอาเป็นเอาเป็นเอาเป็น เอาเป็น อันนี้แล้วกัน jump to easy ชึบปุ๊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 บ ก็ใส่ในเซฟของคุณอะ ไม่ใช่อันนี้ชึบ แล้วก็ลอง เอาตรงนี้ import from world นะครับแล้วก็มันจะมี jump to easy เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยชุบ ก็คุณก็ควบ ควบ เออผิด ควบนะครับควบ ควบแล้วก็ อึบ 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 อึบแล้วก็อันนี้ก็ความสูง ความสูงนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องดูด้วยว่ามันต้องการถึงจุดต้องการไหม ความสูง เนี่ย ถึงหินดานก็ได้นะ หรือเท่านี้ ก็ดอนไป ชึบ เนี่ย แล้วก็เคลียบ เนี่ย มันก็ได้แล้วเนี่ย ชึบ มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วก็ได้แล้ว การ import from world นะครับ ต่อไปนี่ก็ เออเขาไอเทมก็ ก็จะจับได้ แล้วบางทีคุณก็เนี่ย ชึบ คุณก็ทำอย่างเงี้ย บางทีคุณ คุณอยากให้มันอย่างเงี้ย ชึบ เดี๋ยวต้องทำ ทำ ทำให้เป็นอย่างนี้ก่อน อึบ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  เหมือนคุณอยากขยับแขนนะ ขยับแขนให้ได้ เนี่ย ขยับแขน ชึบ อึบ แต่ดับ แต่ดับมันก็ ดับไม่ไปก็ต้องมาขยับอีก เรามีทองแก้ เนี่ย อันนี้มืออะไร left arm ก็ไม่อ่ะ left arm เนี่ย พอมันจะขึ้น ขึ้นไปนิดนึง อึบ อึบ ก็ลงมา อย่างนี้ครับ แล้วก็เนี่ย ไม่ผิด ลงแล้วก็ชึบ นี่ แล้วก็ลอง ลองขยับตรงนี้ดู เงียบ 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 ยาฟันแบบร้อยห้าสิบองศา ยา ฟันแบบร้อยห้าสิบองศานะครับ เนี่ยมันก็ง่ายอ่ะ เอ้ยผิด เอ๊ะ ลบผิดอีก โอ้ย ผิดอีกแล้ว โอเค ได้แล้ว เนี่ยลองทำแบบ อย่างนี้ สักสี่สิบแล้วกัน ชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เราทำเล่นๆนะครับ เหมือนคุณอยากฟันแบบเมื่อกี้ร้อยห้าสิบองศา ชึบ ก็ลอง เนี่ย ชึบชึบชึบ ชึบ นี่อย่างนี้ใช่ไหม เออ มันต้องอยู่ตรงนี้ อันนี้ต้องอยู่ตรงนี้ ก็อันสุดท้าย ต้องอยู่ตรงนี้ ชึบ คุณลอง copy นะครับ กึ๊บปึ๊บ Control C อย่างที่บอกไว้ Control C ก็ลอง ห้าสิบ เนี่ยกดตรงนี้คือทำให้มีแสงเงา แต่ผมไม่สามารถทำได้ว่ามันโคตรแหลกเลย ชึบ อือหือผิด บางทีมันก็ผิดพลาดกันนะครับ เนี่ย โอเค ลองกัน ชึบ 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 โอ้ย ผิด ฮึบ เฮ้ย ผิดดิ ลบ ลบ โอเค ปึ๊บ ก็ลองทำตรงนี้ ไป ลองดิ ชึบ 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 เฮ้ย เดี๋ยว สิบ ยี่สิบ สามสิบ ก็สี่สิบ ชึบ ปึ๊บ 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 ไม่ได้ ชึบ ก็ โอเค ชึบ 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 ก็ชึบ โอเคมาดูกันชึบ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 โอเค ดูเวลาก่อนโอ้แปดนาทีโอ้ เอาเลยไปแล้วเหรอโอเค นี่ก็คร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมก็ทำ อี พี สองต่อ โอเคขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ
Girl I knew, walk into a smoke-filled room, a little black dress and mama's shoes. Isn't it a bit too soon? Or could you be that girl I
You and I, you and I, you and I, you and